ช่อง BangkokOnSite เตรียมรีแบรนด์ใหม่เป็น The Circle โดยรายการ BangkokOnSite ที่ทุกคนชื่นชอบจะยังคงอยู่เหมือนเดิม แต่เพิ่มเติมด้วยรายการใหม่ๆที่น่าสนใจอีกหลากหลายรายการ รอพบกับสาระความรู้และคอนเทนต์สร้างสรรค์จากหลายแวดวง ในช่องสื่อคุณภาพใหม่ล่าสุดที่ The Circle 1 มกราคม 2569 นี้เป็นต้นไปนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ BangkokOnSite กับผมไอเดียดารันพบครับ วันนี้ผมพาทุกคนเดินทางด้วยรถไฟฟ้า BTS สายสุขุมวิทไปยังสถานีปุณณวิถี เพื่อไปดูความคืบหน้าของอีกหนึ่งโครงการ Mixed Use ระดับโลก ที่กำลังจะเข้ามาพลิกโฉมภูมิทัศน์ของพื้นที่ในย่านปุณณวิถีอุดมสุข ให้กลายเป็นศูนย์กลางของเหล่าครีเอเตอร์และ Tech Startup แน่นอนว่าโครงการที่เรากำลังพูดถึงอยู่นี้เนี่ยก็ไม่ใช่ที่ไหนนอกไปจาก Cloud 11 โปรเจกต์ยักษ์สุดอลังการจาก Magnolia Quality Development Corporation หรือ MQDC ที่ตอนนี้ก็ได้ก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว และกำลังเตรียมพร้อมจะเปิดให้บริการในช่วงต้นปี 2569 ที่จะถึงนี้นี่เองนะครับ ผมเชื่อว่าที่ผ่านมาคุณผู้ชมหลายคนอาจจะได้รู้จัก หรือมีโอกาสติดตามความคืบหน้าการพัฒนาโครงการนี้จากสื่อต่างๆ รวมทั้ง BangkokOnSite ของเราที่คอยอัปเดตมาเรื่อยๆพอสมควรแล้ว แต่บางคนก็อาจจะยังไม่รู้ว่าโครงการ Cloud 11 นี้เนี่ยตั้งอยู่ตรงไหน จะเดินทางมาได้ยังไง ดังนั้นในโอกาสที่อีกไม่นานเราก็จะได้มาใช้บริการที่โครงการแห่งนี้แล้วเนี่ย ผมก็จะพาทุกคนมาสำรวจวิธีการเดินทางด้วยรถไฟฟ้า มายัง Cloud 11 แห่งนี้ไปด้วยกันเลยครับ อย่างแรกที่ต้องบอกเลยก็คือการเดินจากสถานีรถไฟฟ้า BTS ปุณณวิถี ไปยังโครงการ Cloud 11 เนี่ย ถึงจะมีระยะทางไกลอยู่สักหน่อย คือประมาณ 500 เมตร แต่ก็สามารถเดินได้สบายมาก เพราะเขามีทางเดินลอยฟ้า Skywalk เชื่อมยาวๆ จากตัวสถานีเข้าไปถึงโครงการเลย โดยเราสามารถใช้ทางออกหมายเลข 6 ที่อยู่ทางฝั่งทิศใต้ของสถานี แล้วเดินตามเส้นทางนี้ไปได้เลยนะครับ ระหว่างที่กำลังเดินไปเดี๋ยวผมเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับโครงการนี้ให้คุณผู้ชมฟังคร่าวๆก่อนก็แล้วกันครับ สำหรับโครงการ Cloud 11 นี้เนี่ย เอาจริงๆก็เป็นเหมือนส่วนขยายหรือว่าเป็นเฟสที่ 3 ของโครงการ TrueDigitalPark ที่มีอยู่เดิม ซึ่งก็มีแนวคิดคล้ายๆกันคือเป็น Mixed Use ศูนย์การค้า และอาคารสำนักงานครบวงจร มีโซน retail มีห้องประชุม มี Co-working Space เน้นกลุ่มเป้าหมายของผู้เช่าไปที่กลุ่มธุรกิจสตาร์ทอัพแล้วก็ธุรกิจสาย tech ต่างๆ แต่ที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือทาง Cloud 11 เขาจะจัดเต็มพวก Facilities มารองรับบรรดา Content Creator นักสร้างสรรค์สื่อและงานดิจิทัลทั้งหลาย คือจะมีทั้งสตูดิโอให้เช่าในหลาย ๆ ขนาดทั้งเล็กใหญ่ มี event hall ระดับโลก มีโรงแรม มีพื้นที่สาธารณะ ที่เรียกว่าเป็นจุดเด่นไฮไลท์ในโครงการเลย ด้วยพื้นที่ใช้สอยถึง 254,000 ตารางเมตร ในกลุ่มอาคารขนาดใหญ่ 4 อาคารที่เชื่อมถึงกัน บนที่ดินขนาดประมาณ 27 ไร่ ใช้งบลงทุนไปถึงกว่า 40,000 ล้านบาทเลยทีเดียว ได้ยินแค่นี้แล้วคุณผู้ชมก็น่าจะพอสัมผัสได้ถึงความยิ่งใหญ่อลังการของโครงการเขากันได้แล้วล่ะนะครับ หลังเดินออกจากสถานีรถไฟฟ้ามาได้นิดเดียว พอมองไปทางด้านขวามือเราก็จะมองเห็นอาคารของโครงการ Cloud 11 ได้แล้ว ซึ่งก็คือตึกกระจกขนาดใหญ่ๆที่ตั้งอยู่ข้างหน้าของเราทางนู้นนั่นเอง ส่วนกลุ่มตึกสูงๆที่อยู่ถัดไปทางด้านหลังฝั่งขวามือสุดของเรา จะเป็นคอนโด Skyrise Avenue ที่ตั้งอยู่บนที่ดินแปลงติดกันครับ เดินจากสถานีปุณณวิถีมาได้ราว 300 เมตร เราจะเจอกับทางเชื่อมด้านซ้ายมือเข้าสู่ TrueDigitalPark ที่อยู่ในเครือเดียวกัน ที่ผมพูดถึงไปก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งทางเชื่อมจาก Skywalk เข้า TrueDigitalPark นี้เนี่ยก็จะมีอยู่ 2 จุด จุดแรกตรงนี้เป็นของโครงการเฟส 2 หรือที่เรียกว่า True Digital Park West ซึ่งเปิดให้บริการเมื่อปี 2565 ส่วนถัดไปข้างหน้าจะมีทางเชื่อมอีกจุดเข้าฝั่งเฟส 1 ที่เปิดมาก่อนตั้งแต่ปี 2562 แต่ไม่ว่าเราจะเดินเข้าจากทางเชื่อมฝั่งไหน ด้านในเขาก็เชื่อมต่อกันอยู่แล้ว ใครที่เคยมาใช้บริการก็คงจะคุ้นเคยกันดีใช่ไหมครับ อย่างที่เราเห็นกันว่าการมาของโครงการขนาดใหญ่ทั้งพี่ใหญ่ True Digital Park แล้วก็น้องใหม่ที่ใหญ่ไม่แพ้กันอย่าง Cloud 11 เนี่ย ก็ถือว่าเป็นการยกระดับความคึกคักทางเศรษฐกิจให้กับพื้นที่กรุงเทพฝั่งตะวันออก โดยเฉพาะตามแนวถนนสุขุมวิทได้อย่างชัดเจนมากๆ ซึ่งก็ไม่ใช่แค่ความเป็นห้างใหม่ทั่วๆไปเท่านั้น แต่การเป็นศูนย์รวมออฟฟิศในด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีดิจิทัล ตามวิสัยทัศน์ของทางผู้พัฒนาโครงการเขาแล้วเนี่ย ก็เลยทำให้ย่านปุณณวิถีต่อเนื่องอุดมสุขบางนาแถวๆนี้ มีแนวโน้มที่จะกลายเป็นย่านศูนย์กลางธุรกิจใหม่หรือว่า New CBD ของกรุงเทพที่โฟกัสไปในด้าน Tech Lifestyle ได้อย่างน่าจับตามองมากๆเลย น่าสนใจว่าหลังจากนี้จะมีโครงการการพัฒนาอะไรใหม่ๆ เข้ามาช่วยเสริม Innovation Ecosystem หรือว่าระบบนิเวศทางนวัตกรรมให้กับย่านนี้อีกบ้างนะครับ และหลังจากที่เราเดินตาม Skywalk มาประมาณ 500 เมตร ใช้เวลาเดินแค่ราว 5 นาที เราก็มาถึงหน้าโครงการ Cloud 11 ที่ตั้งอยู่ทางฝั่งขวามือของเรากันแล้วครับ จากตรงนี้คุณผู้ชมจะเห็นว่าตอนนี้เขากำลังเร่งก่อสร้างทางเชื่อมหลักจากตัว Skywalk พาดข้ามถนนสุขุมวิทฝั่งขาเข้า เข้าไปสู่ด้านหน้าของโครงการ ซึ่งก็ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วด้วย เหลือเก็บงานตกแต่งอีกเล็กน้อยเท่านั้น ส่วนใครที่เห็นภาพตรงนี้แล้วรู้สึกขัดตากับภูมิทัศน์ที่ถูกรบกวนความสวยงามด้วยสายไฟสายสื่อสารรกๆ ก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับเพราะพื้นที่ตามแนวถนนสุขุมวิทโซนนี้เขาก็อยู่ในแผนที่ทางการไฟฟ้านครหลวงและกสทช.เขากำลังดำเนินการปรับเปลี่ยนไปเป็นระบบสายใต้ดินอยู่แล้ว ถึงจะช้าจากกำหนดเดิมที่ต้องเสร็จภายในปีนี้อยู่พอสมควร แต่คิดว่าอีกไม่นานเราก็คงจะได้เห็นสายเหล่านี้ถูกรื้อถอนออกไปแล้วล่ะครับ ที่บริเวณจุดเชื่อมต่อกับทางเข้าสู่โครงการนี้เขาก็ยังมีการปิดกั้นพื้นที่ก่อสร้างอยู่ พร้อมขึ้นป้ายประกาศจากเจ้าของพื้นที่อย่างสำนักงานจราจรและขนส่งกรุงเทพมหานครเอาไว้ชัดเจนว่าทางโครงการได้รับอนุญาตให้ดำเนินการก่อสร้างทางเชื่อมสกายวอล์กอย่างถูกต้องนะครับ จากตรงนี้เราอาจจะมองเห็นภาพด้านหน้าโครงการไม่ชัดเจนเท่าไหร่ เดี๋ยวผมพาเดินเลยไปอีกนิดนึง จะมีมุมที่เราสามารถมองเห็น Cloud 11 ได้แบบสวยๆเต็มๆตาเลยครับ และตรงนี้ก็คือสะพานลอยข้ามถนนที่อยู่ตรงสุดปลายสกายวอล์กจากสถานีรถไฟฟ้าปุณณวิถี ที่จะอยู่ตรงกับด้านหน้าโครงการ Cloud 11 พอดีเลย แต่ไม่ได้มีทางเชื่อมเข้าไปถึงภายในโครงการนะครับ แอบน่าเสียดายที่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีแผนพัฒนาสกายวอล์กตามแนวถนนสุขุมวิทเชื่อมจากตรงนี้ไปถึงสถานีรถไฟฟ้าอุดมสุข ทั้งๆที่เหลืออีกแค่ 300 กว่าเมตรก็จะเชื่อมถึงกันยาวๆแล้ว แต่โดยส่วนตัวผมเชื่อว่ายังไงก็ต้องสร้างแน่ๆ ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับ และที่อยู่ข้างหน้าของเราตรงนี้ก็คือโครงการ Cloud 11 จุดหมายการเดินทางของเราในวันนี้นะครับ จากมุมนี้คุณผู้ชมจะเห็นไฮไลท์หลักของโครงการทั้ง2อย่าง อย่างแรกคือสวนลอยฟ้าขนาดใหญ่ และอีกอย่างคือโครงสร้างตัวอาคารที่ทำหน้าที่เป็นกรอบทางเข้าหลัก เชื่อมต่ออาคารฝั่งซ้ายและขวาเข้าด้วยกัน ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงรายละเอียดกันไปทีละอย่าง โดยโครงการนี้ก็ได้รับการออกแบบโดยสตูดิโอสถาปัตยกรรมระดับโลกถึง 3 เจ้า คือ Snøhetta จากนอร์เวย์ ร่วมกับ A49 และ SHMA ของไทยเรานี่เอง ซึ่งตอนนี้ทางทีมผู้รับเหมาก็กำลังเร่งเก็บงานภูมิสถาปัตย์และส่วนตกแต่งรอบๆกันอยู่เลยครับ เมื่อพูดถึง Cloud 11 แล้ว ส่วนที่โดดเด่นและเป็นที่จับตามองกันมากที่สุด ก็คงจะหนีไม่พ้นสวน Cloud 11 Park สวนลอยฟ้าขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ที่มีพื้นที่ถึง 17,000 ตารางเมตร หรือราว 10 ไร่กว่าๆ ถูกออกแบบมาให้เป็นปอดแห่งใหม่ของย่านนี้ เป็นสถานที่ที่ทุกคนสามารถหลีกหนีจากความวุ่นวายของเมืองมาพักผ่อนหย่อนใจ ออกกำลังกายแล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆกันได้ โดยที่ฝั่งด้านหน้าและด้านหลังของโครงการจะเป็นสวนขั้นบันได เหมือนเนินเขาที่มีต้นไม้มากมายอย่างที่เราเห็นกันอยู่ส่วนบนยอดเนินนู้นก็จะเป็นสนามหญ้ากว้างๆขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่ออาคารทั้ง 4 โซนเข้าด้วยกัน มองจากตรงนี้อาจจะเห็นไม่ชัด ดังนั้นผมขอขึ้นเป็นภาพถ่ายจากมุมสูงให้คุณผู้ชมดูก็แล้วกัน ซึ่งเดี๋ยวตอนที่โครงการเขาเปิดให้บริการแล้วเนี่ย ทาง BangkokOnSite ก็คงไม่พลาดที่จะพาคุณผู้ชมกลับมาชมกันแบบเต็มๆ ในมุมมองจากภายในโครงการกันอีกครั้งแหละนะครับ อ้อข่าวดีสำหรับคนรักน้องหมาน้องแมว คือที่สวน Cloud 11 Park แห่งนี้เนี่ยเขาก็เป็นพื้นที่ Pet Friendly ด้วยใครมีน้องๆ ก็สามารถพามาเดินเล่นกันได้เลย เหมือนกับสวนของ TrueDigitalPark ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเลยครับ นอกจากตัวสวนที่กว้างขวางแล้วเนี่ย ที่ด้านหน้าของสวนเขาก็ยังออกแบบมาให้เป็นเหมือนช่องประตูขนาดใหญ่ที่มีความโดดเด่น กว้างถึง 40 เมตร และที่น่าทึ่งคือเหนือช่องประตูนั้นก็คือตัวอาคารสำนักงานที่สูงต่อขึ้นไปอีกถึง 13 ชั้น มีความเป็นแลนด์มาร์คทางสถาปัตยกรรมที่ล้ำสมัยมากๆ สะท้อนความเป็นศูนย์กลางของเทคโนโลยีและความคิดสร้างสรรค์ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ นอกจากนั้นแล้วที่ด้านหน้าโครงการตรงจุดที่มีทางเชื่อมจากสกายวอล์กเข้าไปสู่ตัวอาคาร เขาก็ยังมีจอ LED ขนาดยักษ์แบบหักมุมสูงเท่าตึก 3 ชั้นติดตั้งไว้ด้วย ซึ่งก็คิดว่าน่าจะออกแบบมารองรับลูกเล่นภาพ 3 มิติ เวลามองจากสกายวอล์กเข้ามาด้วยครับ อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจภายในโครงการนี้เนี่ยก็คือที่บริเวณด้านข้างฝั่งซ้ายมือที่ระดับพื้นดิน ซึ่งติดกับรั้วโครงการทางฝั่งนี้ก็จะมีคลองเล็กๆ ชื่อคลองบางนางชิ้นตั้งอยู่ โดยคลองแห่งนี้ก็เป็นคลองระบายน้ำของสำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานคร ซึ่งแต่เดิมเคยอยู่ในสภาพทรุดโทรมมีกลิ่นเหม็นแล้วก็เต็มไปด้วยคราบกระดำกระด่าง แต่ล่าสุดทางโครงการ Cloud 11 เขาก็เข้ามาช่วยปรับปรุงภูมิทัศน์คลองตรงนี้แล้ว โดยทาสีใหม่ทั้งหมดให้ดูสะอาดตา แล้วก็มีแผนจะทำทางเดินริมคลองใต้ร่มเงาไม้ด้วย ซึ่งก็ถือเป็นแบบอย่างที่ดีเลย ที่ภาคเอกชนเข้ามามีบทบาทในการร่วมพัฒนาพื้นที่สาธารณะ ช่วยยกระดับสภาพแวดล้อมและคุณภาพชีวิตของผู้คนในย่านนี้ให้ดีขึ้นนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งโซนเลยที่ผมรอดูว่าเมื่อเสร็จสมบูรณ์แล้ว มีการรื้อแนวรั้วชั่วคราวออกแล้วเนี่ยจะมีหน้าตาเป็นยังไงครับ อีกหนึ่งเกร็ดข้อมูลที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับโครงการ Cloud 11 นี้เนี่ยก็คือนอกเหนือจากทางเข้าหลักด้านหน้าที่อยู่ริมถนนสุขุมวิทแล้ว ทางโครงการเขาก็ยังมีประตูเข้าออกด้านหลัง ที่เชื่อมต่อกับซอยพูนศิลป์หรือซอยสุขุมวิท 66/1 อยู่อีกด้วย โดยประตูทางด้านหลังฝั่งนี้ก็จะอยู่ติดกับประตูระบายน้ำและอาคารรับน้ำคลองบางนางชิ้น ลึกจากถนนใหญ่เข้ามาในซอยประมาณ 300 เมตร ตรงที่เราเห็นมีผ้าใบปิดอยู่เนี่ยแหละนะครับ โดยจะเป็นประตูที่เชื่อมกับฮอลล์จัดงานอีเวนต์หลักอย่าง Cloud 11 Hall โดยตรงเลยด้วย ซึ่งการออกแบบให้มีทางเข้าหลายทางแบบนี้ ก็จะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่พักอาศัยในบริเวณชุมชนใกล้เคียง แล้วก็รองรับการจราจร รวมทั้งช่วยเชื่อมโยงโครงการเข้ากับวิถีชีวิตของชุมชนในซอยพูนศิลป์ได้อย่างแนบเนียนเลยด้วยครับ และทั้งหมดที่เราได้ชมกันมานี้ก็คือภาพรวมของโครงการ Cloud 11 อีกหนึ่งแลนด์มาร์คแห่งใหม่ในย่านปุณณวิถีอุดมสุข ที่ไม่ใช่แค่โครงการ Mixed Use ทั่วไป แต่เป็นการรวบรวมองค์ประกอบสำคัญทั้งหมดที่จำเป็นต่อการสร้างระบบนิเวศแห่งนวัตกรรมและความคิดสร้างสรรค์เข้าไว้ด้วยกันได้อย่างลงตัว เป็นทั้งพื้นที่สำนักงาน พื้นที่ค้าปลีก และเป็นเวทีที่พร้อมให้เหล่าบรรดา ContentCreator Tech Entrepreneur และคนรุ่นใหม่ที่มีความฝันได้มาพบปะแลกเปลี่ยน สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆที่จะขับเคลื่อนอนาคตของประเทศต่อไป ซึ่งตามข้อมูลล่าสุด โครงการ Cloud 11 แห่งนี้ก็จะเปิดให้บริการเต็มรูปแบบในเดือนมีนาคมปี 2569 หรือได้อีกแค่ราวๆ 3 เดือนหลังจากนี้แล้ว ส่วนจะมีการเปิดแบบ Soft Opening เป็นบางส่วนก่อนหรือไม่ อันนี้ก็ต้องรอติดตามดูกันต่อไป แต่ที่แน่ๆ ยังไงทาง BangkokOnSite จะพาทุกคนกลับมาสำรวจภายในโครงการนี้กันอย่างแน่นอน รอติดตามชมกันได้ในเร็วๆนี้เลยนะครับ และสำหรับใครที่ชอบติดตามเรื่องราวการพัฒนาของสวนสาธารณะ ในสัปดาห์หน้าผมจะพาทุกคนไปชมภาพความคืบหน้าล่าสุดของสะพานเขียว ทางเดินทางจักรยานเชื่อมต่อสวนเบญจกิติและสวนลุมพินี ที่ทางกทมเขาได้ดำเนินการปรับปรุงใหม่ครั้งใหญ่ไปจนเกือบจะเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมมากแค่ไหนยังไงบ้าง รอชมกันได้เลยครับ ชมกันจบแล้วก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์ หรือถ้าใครถูกใจการนำเสนอของเราก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อคอยติดตามชมการอัปเดตสถานที่ที่น่าสนใจแห่งอื่นๆ จากรายการของเราต่อไปได้เลย ส่วนถ้าท่านไหนอยากมีส่วนร่วมสนับสนุนรายการของเรา ก็สามารถสแกน QR Code พร้อมเพย์เพื่อโอนเข้าบัญชีธนาคารตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ หรือสนับสนุนผ่านการให้ Super Thanks ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ และคลิปอื่นๆของเราทุกคลิปได้เช่นกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในรายการ BangkokOnSite ตอนต่อไปครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ